ประชาชนนะคะที่พักอาศัยอยู่ถนนเส้นริมคลองสมทวินมหาสารคามวอนเจ้าหน้าที่คุมเข้ม หลังจากที่มีวัยรุ่นนั่งจับกลุ่มกินดื่มบนฟุตบาทริมคลองสมทวินทิ้งขยะเกลื่อนค่ะ ที่ถนนเส้นริมคลองสมทวินจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งมีระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตร ตลอดริมคลองสมทวินทั้งสองฝั่งนะคะ จะมีผู้ประกอบการเปิดร้านอาหาร สถานบันเทิง คาเฟ่มากมายตั้งอยู่ค่ะทำให้ในช่วงค่ำคืนนะคะ ถนนเส้นนี้จะคึกคักพอสมควร มีผู้คนสัญจรเป็นจำนวนมาก และมีกลุ่มวัยรุ่นที่มักจะขับรถจักรยานยนต์มาจอด จับกลุ่มนำอาหารเครื่องดื่ม ลงมานั่งรับประทานอยู่บนฟุตบาท ริมคลองสมทวินเป็นจำนวนมากค่ะ แต่เมื่อตอนกลับกลับไม่นำขยะที่ถือมาไปทิ้งนะคะ ปล่อยทิ้งไว้เป็นจำนวนมากค่ะ นางสาวสลิสาเขจรศาสตร์ผู้พักอาศัยอยู่ถนนเส้นริมคลองสมทวินกล่าวว่า ช่วงเวลาประมาณสองทุ่มไปจนถึงตีหนึ่งจะมีกลุ่มวัยรุ่นมานั่งจับกลุ่มกินดื่มกันอยู่ที่ถนนแห่งนี้ตลอดทั้งเส้นเป็นประจำทุกวันค่ะ และจะมีขยะถูกทิ้งไว้เป็นจำนวนมาก ตนเองนะคะได้เคยเดินไปเก็บขยะเหล่านั้น เพราะว่าสงสารเจ้าหน้าที่ที่มาทำความสะอาดในตอนเช้าค่ะ และอยากวอนให้เจ้าหน้าที่ได้ลงมาควบคุม และจัดระเบียบกับกลุ่มวัยรุ่นที่มานั่งกินบนฟุตบาทริมคลองสมทวินมากกว่านี้ค่ะ